ขอดีทอง
วันนี้เราจะมาทำช็อกโกแลตดูไบกันนะคะ มาดูกันนะคะ วิธีการ ทำช็อกโกแลตดูไบ let's go นี่นะคะเราก็จะโรยแป้ง ดีเป็นดินส่วนผสมแล้วก็จะใส่ดินเข้าไปนะ นี
เฮ้ยใส่มันเต็มมันคืออะไรอ่ะ
่ นี่นะ เราจะให้ดูเนื้อนะ
มาหนูจะปั่นก่อน อู
เนี่ย แบบนี้นะ
อู
แล้วเราก็จะใส่ดินเข้าไปนะคะ
อู
ใส่เข้าไปเลยเนาะ
อู
ต้องไปหาดินมาอีกนะ จะได้ทำได้
นี่ไงดิน
ต้องเอาดินกรองเนาะ
อู อู
แล้วก็มีผู้มาช่วยนะคะสองคนเนี้ย ไม่ใช่มาช่วยนะคะ มายุ่งเฉยๆ นี่นะ
อูอูอูปันปันปันวูวู
คลิปนี้เราก็ทำช็อกโกแลตดูไบเนาะ
ปันปันวู
เดี๋ยวเราจะไปหาไส้มา
แป้งนิ่มอ่ะ
เรามาทำแป้งก่อน
เออเออ
ถ้าเราอยากให้เนื้อ
เออ
ถ้า
เออ
ถ้าใส่น้ำเยอะแล้วใส่ดินน้อยมันจะไม่เกิดช็อกโกแลตดูไบมันจะเหลวนะ
เออ เออ โอ้
นี่นะ
เออ
เอาออก นี่ต้องให้มันเป็นแบบเหลวๆหน่อยนะคะ ต้องให้มันเป็นดินแบบนี้แหละ ไม่ได้ให้มันเป็นเหลวนะคะ
อ
ไม่นั้นมันจะไม่ได้
ู
คลิปนี้ถ้าใครอยากทำอ่ะไปทำได้เลยนะคะ
ชิลิก้าสีเขียว กดลิงก์รัวๆเลย
กดลิงก์เลยนะคะ ไปดูได้เลย YouTube ช่องการเฟมิลี่นะคะ
หาจริงเหรอ
จริง จริงพี่มิ
เออหาจริง
นี่ก็เหมือนขี้เลยอ่ะ ขออภัยนะคะพูดความจริง
เออจริง หาจริงด้วย
ถ้าใครอยากดูคลิปอื่นๆ ฟังนะคะ ช่องการซิมมารีนะคะ
มีเสียงตดด้วย นี่
การเมมโมรี่นะคะ
เด็ดเด็ดเด็ด
นี่ทำให้ดู
นี่นะคะ มาปั้นกันเลยนะ
นี่ถ้าเราอยากทำช็อกโกแลตทอดนะคะเนี่ยดูมือนะคะ
มึงเอาตะปูมาใส่ทำไมคะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไอตัวเฮียเนี่ย มันแบบมันยกครัวเฉยท่านผู้ชมไม่ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ มันเป็นตัวเฮียค่ะทุกคน
เคียวมันโป่งที่
พ่อมึงอ่ะมึงอย่าเก่าให้มาก มือเราเป็นแบบนี้แล้วอ่ะพี่ไม่ตักน้ำมาล้างเหรอ
มึง ตักมา
หาตัก
มีขวดที่หนึ่ง
เอากอนไม้ไปหน่อย ตักไว้ล้างนะคะ มาคนกันเลย ก็อย่าเพิ่งทำเอาเก็บก่อน นี่นี่จะคือน้ำล้าง น้ำล้างมือของเรา
ขอล้างด้วย ล้างด้วย
พี่ล้างก่อน
ไม่ใช่ มันคือน้ำล้างมือของฉันตั้งหาก
ขอยืมก่อน เอาไปเลย ไม่เกี่ยวกับเธอ เราให้มันล้างไหม นี่คือมันเละแล้วช็อกโกแลตดูไบของเรา ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวตอน
ไอ้ก้อนอะทำน้ำตัวเองหมด
เดี๋ยวตอนเสร็จอะ
พี่ตักมาเอง
เดี๋ยวตอนเสร็จอะเราจะให้ดูแล้ว มารอดูวันหน้ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วต้องเอาไปตากนะ รอดูนะคะ
เอาไปอบ
เอาไป อบ ไม่ อันนี้คือดินนะคะ เราทำเล่นๆ มันก็ต้องเอาไปตากกับแดดเนาะ อันนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าเอาไปกินจริงนะคะ บอกไว้เลย
เชียร์เทมา
ก่อน
เทมา
อีเฮียนี่มันเป็นชื่อก่อนนะคะ มันแบบกวนตีนกูมาก
เสร็จแล้วเฮียเสร็จแล้วเสร็จแล้ว จะเล่นจะเล่น
เดี๋ยว น้ำหมดพอดีเป๊ะเลย ลองไปเติมน้ำมาใช้คนสุดท้าย
ก่อนไปเติมน้ำมา
คือพี่ต้องหาของมาอย่างหนึ่งอะ
หาอะไร
นี่นะคะก็จะใกล้เสร็จแล้ว มันก็จะเป็นดินเหลวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่ เราจะมาดูกัน มันก็จะเป็นส่วนผสมแบบนี้นะ แล้วรอดูก่อนนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่คนนั้นก็จะทำอะไรไม่รู้นะคะ เรามารอดูกัน รอดูตอนจบนะคะ นี่ต้องเอาดินมาเพิ่ม ใส่มา ต้องเอาดินใส่เยอะๆเนาะ
ใช่
ถึงเวลาแล้วค่ะ เป็นเอาถ้วยมา
เอาไปสิ
ถ้วยมันเปื้อนอะไอ้เอาถ้วยมาจากไหนเยอะจัง
ไอ้กอนเอามา ไอ้บักกอนเอามา พี่การถ่ายจริงเหรอ
เราจะใส่ดินทีเดียวเลยนะคะ
แล้วเราจะได้
ฝากติดตามนะคะ ช่องการซิมเมลี่นะคะ ฝากติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
อยู่ปราสาทนะคะใครมา
ใช่เอาไปสองขวด
เออเอ็งเล่นของพี่เต็มโอ้ยเอ็งไม่เห็นพี่ถ่ายคลิปเหรอ
นี่นะคะก็จะเทเข้าไปแบบจุกๆนะคะ นี่มันก็จะได้แล้ว
เอ็งบอกเอาฟาโบ
นี่ฝาอยู่นี่
โอ้ยเชียเละตุ้มเป๊ะเลย
แล้ว ใส่
นี่นะคะที่เราปั้นเองของเราเราต้องปั้น
เทน้ำมานิดนึงเทมานิดนึง
เราปั้นนะคะ
เออ แล้วก็ใส่น้ำให้มันชุ่มๆด้วย
พอแล้วพี่การ ขายจริงปะเนี่ยไม่รู้นะคะ
นี่นะ แป้งก็จะเป็นหนึบๆแบบนี้นะคะ มันก็ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ใครก็ได้ไปตำใบเขียวหน่อย ถ้ามันเป็นแบบไส้อ่ะ
ได้ครับ นี่ตรงนี้ เออไป
ใช่ อันนี้เราจ้างลูกน้องมาห้าแสนเลยนะคะ ถ้าใครอยากเป็นพนักงานมาได้เลยนะคะช่องกลางเป็นมารี
ต้องการเป็นมันลี่นะคะ
อันนี้ก็จะใกล้เสร็จแล้วเนาะ
ต้องการพนักงานชื่อแฟมิลี่กับ น้องกรณ์ค่ะมาน้อง
ใช่